โอเคค่ะงั้นหลังจากนี้อ่าเดี๋ยวฟังขอพี่นุกช่วยพาชมแคมปัสเลยดีกว่าเนาะว่าอ่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้เลย
โรงเรียนเอ่อมีส่วนไหนบ้างนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่ข้างหน้าโรงเรียนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูกันว่าโรงเรียนมีอะไรบ้าง อันนี้จะอยู่ที่ชั้นสามสิบหกนะครับ อืมอ๋อเขาปิดไฟหมดเลย เดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อน มันจะมืดไปนิดนึง พอดีแม่บ้านเขามาทำความสะอาดวันเสาร์เนาะ
อาจจะไม่มีนักเรียนนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ
โอเค วันนี้โล่งๆเลยครับ <laughs> เนาะ อันนี้ชั้นสามสิบหกนะฮะ เข้ามาเราจะเจอในส่วนของ reception ก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ sitting area นะฮะ เนาะ นักเรียนก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ มีพื้นที่นั่งเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ ขออนุญาตหาไล่เปิดไฟไปเรื่อยๆก่อน <laughs> เมื่อกี้เขาเปิดไฟไว้อยู่แล้วก็เขาก็ปิดไฟนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ <coughs> cafeteria อ่า แล้วก็พื้นที่ใช้สอยต่างๆ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่สามารถใช้งานได้หมดเลยเนาะ นี่สว่างแล้ว <laughs> นะครับ ก็พื้นที่เหล่านี้นักเรียนสามารถใช้บริการได้นะครับ เรามีทั้งหมด สาม ชั้น ตอนนี้มีชั้น สิบห้า ชั้น สามสิบสี่ แล้วก็ชั้น สามสิบหก คือชั้นนี้นะครับ นักเรียน <coughs> นักเรียนสามารถเข้ามาใช้บริการได้เนาะ มีไมโครเวฟให้ใช้งานนะครับ มีอาหารให้ซื้อ มีน้ำให้ดื่ม นักเรียนสามารถเลือกซื้อได้นะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้
โหวิวสวยมาก
ส่วนใหญ่แล้วนักเรียน นักเรียนจะมานั่งทำงานกันตรงนี้นะครับ เพราะเรามีปลั๊กมีอะไรให้หมดนะครับ แล้วก็วิวด้านนอกจากชั้น สามสิบหก ตรงนี้นะครับ ซึ่งที่เราเห็นข้างหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ที่นักเรียนมาพักอยู่อาศัยกันนะครับ มันก็จะมีทั้งตึกสำนักงานทั้งตึกที่เป็นอพาร์ตเมนต์อะไรอยู่ได้ ก็มีที่พักให้เลือกเยอะนะครับ แถวนี้นักเรียนสามารถมาเลือกดูได้เนาะ ก็เวลานั่งทำงานเราก็จะแบบว่าเพลินๆใช่ไหม ก็จะดูวิวไปด้วยนะครับ นะครับ มีพื้นที่นั่งเยอะมากนะครับ ชั้นนี้เนาะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่บริเวณนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ทำงานอาจจะเป็นนั่งประชุมกันนั่งคุยกันนะครับ มีโซฟาให้นั่งนะครับ มีเยอะมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงเรียน เอ่อ ดูห้องเรียนด้านหลังนะครับ เปิดไฟก่อน <laughs> เดี๋ยวพาไปดูห้องเรียน ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาทักการทักทายภาษาต่างๆนะฮะ มีสวัสดีอยู่ตรงด้านซ้ายมือข้างนี้นะครับ
ๆอื
เนาะ อันนี้ห้องเรียนนะครับ บรรยากาศสีสันน่าเรียน ผมจะเปิดลำโพงขอปิดลำโพงตรงโน้ตบุ๊กแป๊บนึง ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้เสียงมันก้องเนาะ
คือน้องๆก็จะเรียนผ่านแท็บเล็ตอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า น้องๆจะเรียนเป็นหนังสือเรียนเหมือนปกติครับ
อ่า
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กระดานของโรงเรียนเรา ซึ่งกระดานของเรามัน ทันสมัยยังไง ถ้าคุณครูเวลาครูสอนครูก็จะเปิดขึ้น ซึ่ง หนังสือที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเดียวกับกับที่นักเรียนมีนะครับบน ในในหนังสือเลยนะเหมือนกันเลยนะเป๊ะ ซึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะ คุณครูก็สามารถที่จะกดคลิกแล้วก็เปิดฟังให้นักเรียนฟัง ตรงนี้ได้เลย
Unit one.
เนาะ
Lesson two.
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีแบบพวกคำเฉลยอะไรต่างๆครูก็สามารถที่จะ คลิกแล้วก็เป็น activity ขึ้นมาว่าต้องทำ activity ตัวไหน นะครับแล้วเวลานักเรียนอ่าน ถ้า มองไม่เห็นครูก็จะขยายให้ได้ครูก็จะขยายให้ได้นะครับมันก็จะแบบชัดขึ้นกว่าเดิมหน่อยว่าตอนนี้เราถึงตรงไหนแล้วนักเรียนอะไรอย่างนี้ ย่อ เสร็จแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครูก็ยังสามารถที่จะ ไฮไลท์อะไรต่างๆนะครับมันคือคำไหนคำไหน นะครับ คือมันเป็นเทคโนโลยีที่เราค่อนข้างใส่ใจในเรื่องนี้ด้วยเนาะครูก็สามารถเขียนได้หมดเลยว่าต้องการให้นักเรียนใส่ตรงไหนดูตรงไหนนะครับซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เราก็จะเอาเข้ามาใช้ในการเรียน เพื่อที่จะ ให้นักเรียน เรียนรู้ได้ ง่ายดายมากขึ้นนะครับแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าครูถือหนังสืออยู่หน้าชั้นเรียนแล้วก็พูดคุยกับนักเรียนเฉยๆนักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพว่าถึงตรงไหนโซนไหนส่วนไหน แต่ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามามันไม่ได้มีแค่หนังสือนะครับมันก็จะมีทั้ง workbook วิดีโอเกมนะครับ มีเกมมีเรื่องต่างที่มันเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องกับบทเรียนต่างๆเหล่านั้นเนาะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจาก ในส่วนของ หนังสือเรียนแล้วเนี่ย ตัวสกรีนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลย เราสามารถที่จะ
อืม
เข้า Google Chrome เปิดนู่น search นี่ให้นักเรียนดูได้หมดนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะทันสมัยมากแล้วก็นักเรียนค่อนข้างที่จะ enjoy กับการใช้ กระดานตัวนี้มากนะครับเวลาคุณครูสอนเขาเพราะว่าทำให้เขาได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นเนาะ ห้องเรียนของเราชั้นนี้มีทั้งหมด สิบห้องเรียนนะครับ ก็บรรยากาศห้องเรียนก็จะประมาณนี้ อาจจะไม่ได้เปิดไฟนะ
ค่ะ
มันอยู่ข้างในห้องเนาะ โอเค นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนด้านหลัง นะครับ วิวก็จะเป็นวิวหมู่บ้านสบายสบายตาหน่อยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็มีพื้นที่ไว้ให้นักเรียนนั่งทำงานอีกนะครับ สามารถนั่งทำงานได้ Wi-Fi เรามีทั่วโรงเรียนนะครับ ตอนนี้สามารถใช้งานได้ทั่วโรงเรียนเนาะ แล้วก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นนั่งชิลกันอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งใครถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าช่วงเวลาปกตินะฮะแถวนี้จะค่อนข้างสงบนะครับ แต่ฝั่งนู้นนี่คือจะวุ่นวายมาก <laughs> ฝั่งตรงฝั่งตรงร้านอาหารนี่คือจะวุ่นวายมากนะครับ คนจะเยอะมากเนาะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการพื้นที่สงบสงบหน่อยก็มาแอบมานั่งข้างหลังตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ชั้น สามสิบหก ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งชั้นเป็นของเราทั้งหมดเลยนะเราก็จะ manage ในเรื่องของ สถานที่ต่างๆนะครับ นะครับวันนี้อาจจะเงียบเหงานิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีนักเรียนนะฮะ วันนี้เราไม่มีนักเรียน บรรยากาศห้องเรียนนะครับวิวห้องเรียนจะมีทั้งฝั่งติดผนังแล้วก็ฝั่งติดกระจกนะครับ ก็จะเป็นวิวด้านนอกตรงตึกอะไรอย่างนี้เนาะ นักเรียนสามารถ เข้ามา ดูได้นะครับ ก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปของเรานะนักเรียนมาถ่ายรูปเล่นได้นะครับ มีรูปรถบงรถบัส มี Time for Dubai อะไรอย่างนี้นะ หรือว่า Happy ดี เอส เนาะ เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็จะวนมาเจอกับ cafeteria ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
พื้นที่กว้างขวางเนาะเด็กๆสามารถอยู่โรงเรียนได้ทั้งวันเลย
ก็จะเป็น ฮะ ใช่ครับ อยู่ได้ทั้งวันฮะแต่ว่าผมเดินรอบนึงผมก็เหนื่อยแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
<laughs> เนาะ ก็ตรงนั้นจะเป็นทั้งหมดของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ส่วนชั้น สิบห้า กับ สามสิบสี่ ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเป็นโซนสีส้มนะครับ อาจจะอาจจะเคยเห็นในหลาย ๆ ที่แล้วเนาะเพราะผมก็ทำ Facebook อะไรบ่อยอยู่ครับ
ค่ะ
ช่วง ชั้น สิบห้า นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมต่างๆ เข้าไปดูในเว็บไซต์ เข้าไปดูใน YouTube ของโรงเรียนได้เช่นกัน นะเพราะว่าของโรงเรียนเราก็มี YouTube ของเราก็จะมีสถานที่มีต่างๆให้ดูเช่นกันนะครับ
ค่ะ ก็อยากจะถามพี่นุ๊กเรื่องอ่ามาตรการเอ่อสถานการณ์โควิดตอนนี้อะค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยแล้วก็ที่โรงเรียนมีมาตรการยังไงบ้างเอ่ยถ้าสมมติว่าเด็กๆในคลาสแบบติดหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆแล้วตอนนี้สถานการณ์โควิดที่ดูไบ ค่อนข้าง เบาบางลงมากๆแล้วนะครับ แต่ในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยถ้าเกิดว่า มีนักเรียนคนไหนที่ เป็นโควิดนะครับ ตอนณตอนนี้เนี่ยในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเขาก็แจ้งมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นโควิดก็ให้ไปกักตัวไปรักษาให้เรียบร้อย ส่วนคลาสเรียนก็
อ่านต่อ
ดำเนินต่อไปใช่ครับ แต่ถ้าใครว่าใครรู้สึกว่าตัวเองมีอาการหรืออะไรเงี้ยก็ให้แยกตัว เป็นเป็นการใช้ความรับผิดชอบส่วนรวมต่อส่วนรวมมากกว่าเนาะคือเขาไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องหยุดเรียนทั้งคลาสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณรู้ว่าตัวเองไม่ค่อยดีก็ต้องหยุดเรียนก่อนนะ save คนอื่นก่อนนะแบบนั้นมากกว่า
แล้วเออเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องๆเออ เข้าโรงพยาบาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าในกรณีที่ติดเงี้ยค่ะ
ในส่วนของการรักษาพยาบาลที่นี่นะครับ ถ้าเป็นโควิดเนาะเขาก็จะมีพื้นที่กักตัวให้นะครับ
ค่ะ
มีที่กักตัวให้ฟรีนะครับ ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร แต่ว่าการรักษาก็รักษาตามอาการ ซึ่งที่นี่เขาก็ไม่ไม่ค่อยมีคนเป็นหนักเท่าไหร่นะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เหมือนกันจักรจี้ <laughs> เนาะแต่ว่าที่นี่ที่นี่เท่าที่เห็นมาคือมันจะเป็นช่วงๆไปครับอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาก็โอเคยอดมันจะเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อยๆ drop ลง drop ลง drop ลงเรื่อยๆซึ่งตอนนี้มันก็น้อยลงไปมากๆแล้วนะครับ แทบจะไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่มีตัวเลขเยอะแบบเหมือนแต่ก่อนเนาะแล้วก็เอ่อด้านนอกนะครับ ข้างนอกตอนตอนนี้ที่ดูไบสามารถถอดแมสเดินได้แล้ว แต่ว่าเขายัง request อยู่เวลาที่คุณเข้ามาในอาคาร หรือว่าใน สถานที่ที่มันเป็น ค่อนข้างแออัดอะไรเงี้ยเขาก็จะ request ให้ใส่ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดินด้านนอกเดินข้างนอกนี้สามารถถอดได้นะครับ ไม่ request แล้ว
เออแล้วอ่าเรื่องวัคซีนนะคะคือเชื่อว่าตอนนี้น้องๆก็อาจจะฉีดครบกันแล้วสองเข็มเนาะแต่ว่าในถ้าไปน้องอยากจะไปเป็นอ่า boost อีกเข็มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะได้หรือเปล่าคะ
ถ้าเป็นวีซ่าหนึ่งปีนะครับได้นะถ้าเป็นวีซ่าหนึ่งปีสามารถสามารถฉีดได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเป็นวีซ่า short term นะครับก็ เอ่อมันมันก็สามารถฉีดได้เช่นกัน แต่ว่ามันจะต้องเอ่อ ทำเรื่อง ขอ ลงทะเบียนไปอีกนะฮะแล้วก็ต้องเสียเงิน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวีซ่าหนึ่งปีเนี่ย walk in เข้าไปได้เลยฉีดฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน
ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เพราะว่าพี่นุกตอบคำถามครอบคลุมทุกอย่างเลยเนาะที่ที่ที่เรารวบรวมคำถามมานะคะก็
<laughs>
สุดท้ายนี้พี่นุกอยากจะมีอะไรมีอะไรอยากจะฝากน้องๆบ้างไหมที่อยากจะมาเรียนที่ เอส Dubai แล้วก็กำลังศึกษาข้อมูลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็จริงๆแล้วถ้าใครอยากมาเรียนนะครับก็ อืม จะบอกว่าไงดีล่ะ เราก็เสียเวลามาหลายปีแล้วเนาะไปไหนมาไหนยากเนาะตอนนี้ที่ดูไบเปิดนะครับแล้วก็วีซ่าง่ายมากๆนะครับ
ค่ะ
statement ไม่มีไม่ต้องกังวลนะอายุเยอะไม่ต้องกังวลสามารถเรียนได้นะครับถ้าใครอยากลองมาหาประสบการณ์การเรียนที่นี่หรือว่าอาจจะมาลองให้โอกาสตัวเองในการหางานประจำ ทำที่นี่ก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากดูไบเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับหลายๆคนที่อาจจะ ผิดหวังมาบ้าง หรือว่าอาจจะไม่สมหวังกับประเทศอื่นๆบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะเลือกดูไบเป็นประเทศแรกเป็นเมืองแรกก็ได้นะฮะก็ฝากดูไบไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกก็มาดูไบก็ได้นะครับ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่น่ารักน่ารักนะคะช่วยดูแลให้เนาะน้องๆก็ไม่ต้องเป็นห่วง โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ฟังก็ขอบคุณพี่นุกมากเนาะแล้วก็เผื่อถ้ามีโอกาสหน้าอะไรมีอะไรอัปเดตนะคะหวังว่าเราจะได้มาคุยกันอีกครั้งนะคะ
แน่นอนนะแน่นอน
ค่ะสำหรับน้องๆถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อพี่ๆ Dream Abroad เข้ามาได้นะคะอ่าเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยตอบคำถามน้องๆทุกคนเลยค่ะถ้ามีคำถามอะไรที่เราตอบไม่ได้เราก็จะ อ่าไปหาคำถามจากหาคำตอบจากพี่นุกมาให้นะคะ
อืมยินดีเลยครับยินดีเลยฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่นุก
<laughs> ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้